สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่กันที่ช่องอ้ายแดงบอลเด็ดนะครับผมนะวิเคราะห์บอลก่อนเกมวันนี้นะครับผมนะประจำวันพุธที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับก็หยิบมาฝากเป็นบอลฟินแลนด์ คัพนะครับระหว่างค็อกก้านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ ซี โอ ลูนะครับก็เล่นเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมนะก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอลหนึ่งตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดที่ใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับผมส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับ อ่ะก็ขอสรุปนะครับผมนะเมื่อคืนหน้า YouTube หนึ่งตัวนะครับก็จะเป็นคู่บาสเฮียนะครับนะกับเกมิโอปอโต้นะครับเป็นบอลบราซิลครับนะครับผมนะเมื่อคืนผมก็ให้เชียร์ไปที่เกมิโอราคาเสมอนะครับผมนะคู่นี้ก็จบ หนึ่งหนึ่ง ก็เจ้ากันไปแล้วก็สูงเวลาเต็มเกมอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับผมนะสูงเต็มเวลาเต็มเกมก็เสียกันไปนะครับสำหรับหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับนะบอลก็ไม่ค่อยได้ให้เยอะนะครับเนื่องจากบอลน้อยนะครับผมนะวันนี้มาดูกันนะครับผมนะสำหรับบอลวันนี้ก็น่าจะเยอะอยู่เดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับทีเด็ดในกลุ่มส่วนใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับผมนะร่วมทายผลกิจกรรมนะครับ มีกิจกรรมดีๆแจกกันทุกวันนะครับผมนะรางวัลละห้าร้อยบาทนะครับจำนวน สองรางวัลนะครับก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้ที่ไลน์แอดด้านล่างนะครับหรือว่าไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะแบบนี้เลยครับผมนะในกลุ่มมีแจกกันทุกวันนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับนะวิธีการเข้ากลุ่มง่ายๆนะครับผมนะแอดไลน์กันเข้ามาเลยนะครับผมนะไลน์ตรงนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มนะครับผมนะในกลุ่มรับรองได้มากกว่าเสียแน่นอนนะครับ สำหรับคู่ที่เด็ดหนึ่งตัววันนี้นะครับผมนะค็อกก้ากับ โอลูนะครับผมนะเรียนราคาเปิดมาที่โอลูต่อค็อกก้านะครับนะในราคาต่อเสมอครบครึ่งหรือว่าราคาต่อปอนะครับผมนะราคาน้ำก็อยู่ที่ค็อกก้าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด หนึ่ง นะครับผมนะส่วนโอลูอยู่ที่ศูนย์ลบศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่สองลูกครึ่งน้ำสูงอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับผมนะส่วนน้ำต่ำอยู่ที่น้ำดำ ศูนย์จุดแปดหก นะครับผม ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับผมนะ win rate ของทั้งสองทีมนะครับผมนะค็อกก้าก็อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอรูนะครับอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็โอรูได้เปรียบนิดหน่อยนะครับส่วนฟอร์มนะครับผมนะเจ็ดนัดล่าสุดนะครับผมนะของค็อกก้านะครับก็ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้สองอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโอรูนะครับผมนะเจ็ดนัดหลังสุดก็ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฟอร์มโดยรวมนะครับผมนะเจ็ดนัดหลังสุดนะครับเป็นโอรูนะครับผมนะทำได้ดีกว่าค็อกก้านิดหน่อยนะครับผม ส่วนฟอร์มการเล่นนะครับผมนะหกนัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาเป็นค็อกก้าชนะเอ้ยไม่ใช่โอรูชนะไปที่สี่ครั้งแล้วก็เสมอกันไปที่สองครั้งนะครับผมนะค็อกก้าไม่เคยชนะโอรูแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมนะตั้งแต่ฟอร์มที่เคยเจอกันมาหกนัดหลังสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับผมนะก็เป็นโอรูชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เจอกันสามครั้งนะครับเป็นโอรูชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ สองพัน ยี่สิบสาม นะครับผมนะเจอกันมาหนึ่งครั้งนะครับผมนะก็เป็นโอรูชนะนะครับผมนะคือว่าฟอร์มโดยรวมนะครับทุกอย่างเข้าข่ายโอรูหมดนะครับผมนะผมคิดว่านัดนี้นะครับโอรู น่าจะ เก็บชัยชนะได้นะครับผมนะเหรียญราคาเปิดมาก็ค่อนข้างที่จะไม่แพงด้วยนะครับผมนะเสมอครบครึ่งนะครับอย่างมากถ้าเสมอกันนะครับผมนะก็แค่หูขาดแต่ผมมองว่าคู่นี้โอรูน่าจะปิดประตูแพ้นะครับผมนะเนื่องจากฟอร์มสถิติทุกอย่างนะครับบ่งชี้ไปทางที่โอรูหมดทุกอย่างเลยนะครับผม ส่วนเรทราคานะครับผมนะที่ข่าว ที่ข่าวล่วงหน้านะครับเรทราคาก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับผมนะราคาไหลมาที่ราคา ต่อปอปอนะครับเป็นโอรูต่อนะครับผมนะน้ำของค็อกก้าอยู่ที่ หนึ่งจุด ศูนย์สี่ ไหลลงมาที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับส่วนโอรู ศูนย์จุดแปดสี่ ไหลขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับถือว่าไหลน้ำไหลขึ้นไหลลงเท่าๆกันเลยนะครับผมนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับเหรียญราคาไหลขึ้นนะครับผมนะน้ำของโอรูไหลขึ้นก็ไม่แปลกนะครับส่วนน้ำของค็อกก้าไหลลงก็ไม่แปลกนะครับผมนะส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งราคาไหลขึ้นไปที่สองลูกครึ่งนะครับน้ำสูงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับผมนะไหลมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมนะน้ำต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับผมนะไหลมาที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับแต่งงตรงที่ว่าราคาเหรียญไหลขึ้นน้ำ น้ำสูงก็ต้องไหลลงนะครับผมนะแล้วก็น้ำต่ำก็ต้องไหลขึ้นนะครับผมนะแต่ตรงนี้ราคามันไหลลงแบบนี้นะครับผมนะผมคิดว่าโอกาสที่จะสูงมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับคู่ โอลูกับค็อกก้านะครับผมนะถามว่าติดปลายนวมไว้ได้ไหมติดได้ติดนะครับผมนะผมให้ไปที่สองหน้าเลยนะครับสำหรับสกอร์สูงนะครับสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมนะครับผมคิดว่ายังไงก็มีติดแน่นอนนะครับสำหรับสกอร์สูงนะครับส่วนเรทราคานะครับผมนะที่หนึ่งคูณสองนะครับอัตราการเสมอนะครับเปิดมาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดมาที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนราคาจ่ายของค็อกก้านะครับนะ สองจุดหกเก้า ไหลมาที่ สองจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ราคาจ่ายของโอรูนะครับ สี่จุด สี่ศูนย์ อ่า สี่ เอ้ยไม่ใช่ สี่จุดสี่ศูนย์ สองจุดสี่สี่ ไหลมาที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับผมนะราคาไหลลงแบบนี้เข้าข่ายโอรูเลยนะครับผมนะสังเกตนะครับราคาบอลต่อไหลขึ้นนะครับราคาบอลต่อไหลขึ้นแต่ราคาตรงนี้ไหลลงเฉยนะครับผมนะน้ำสูงก็ไหลขึ้นด้วยนะครับยังไงโอกาสที่ โอรูที่จะชนะค่อนข้างจะมีสูงเลยนะครับผมนะคู่นี้ผมมองว่ายังไงก็ต้องเป็นโอรูนะครับแล้วก็สกอร์สกอร์สูงต่ำนะครับเต็มเวลาเต็มเกมนะครับผมนะแล้วก็ให้สูงแรกกันไปด้วยนะครับก็ขอสรุปกันเลยนะครับผมนะระหว่าง เอฟ ซี โอรูกับอ่าค็อกก้านะครับผมนะคู่นี้ผมก็ขอจัดไปที่ เอฟ ซี โอ รูนะครับผมนะในเหรียญราคาต่อปอนนะครับผมนะน้ำแดงกำลังสวยเลยที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับส่วนสกอร์ต่ำสกอร์สูงนะครับผมนะก็ให้ไปที่สองลูกครึ่งนะครับผมนะเป็นที่น้ำแดงอยู่ที่น้ำแดงลบ ศูนย์ จุดเก้าแปด นะครับส่วนสูงเต็มเวลาเต็มเกมนะครับหน้าผมก็ขอเชียร์ไปที่ราคาหนึ่งเม็ดนะครับผมนะก็จัดไปที่น้ำ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทีเด็ดหน้า YouTube กันวันละตัวนะครับส่วนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผมหรือใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นรับทีเด็ดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาหาได้ที่ไลน์แอดด้านล่างตรงนี้นะครับ แอท แปดศูนย์หก เอ พี ที เอ็กซ์ อี นะครับผมเข้ามาในกลุ่มได้มากกว่าเสียแน่นอนก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ